เหยื่อสดก็โคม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 เราเหยื่อปลอมก็เอาแล้วกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วครับนี่กัดแล้ว กัดแล้ว ลูกกระพงขาวโอ้ยกระพงแดง
แดง
พี่ว่าแล้ว นี่เดี๋ยวลูด
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ติดนิดเดียวนะน้อย
อย่ายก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 
ติด อย่ายก อย่าช้านะเดี๋ยวนานๆมันล้าแบตล้าแล้วเดี๋ยวมันจะ นั่นเอาขึ้นได้แล้ว
ยกขึ้นมาเลย
ลากขึ้นตะลิ่งนี่ลากอย่ายก โอ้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 วัดอยู่ครับผมก่อนกลับบ้านครับ หมายที่3ครับ บึงน้ำกร่อยครับ หมายที่3แล้วครับจะหาปลาเจอไหมครับไปครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับหนุนอยู่ริมตลิ่ง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับตัวใหญ่ด้วย นี่กำลังว่ายมาทางนี้ครับ อ๋อปลาวัวครับ นี่ปลาวัว ปลาวัวว่ายมาหาเราแล้วครับ วัวมาแล้ว นี่ปลาวัว เห็นปลาวัวไหมครับ ปลาวัว ปลาวัว นี่ปลาวัว วัว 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 อะไรว่ายน้ำอ่ะ นั่นน่ะมานี่แล้วมาอย่างเร็วเลยอ่ะ ตีดักหน้าได้ไหม ไม่เหมือนปลาเลยนะแต่ว่า ถ้าปลามันอีกแบบนึงอ่ะ ไม่ถึง เลี้ยวหัวมาดิ ไม่เลี้ยวหัวมา อะไรวะ เออตีถึงไหม เออตีไปดักหน้ามันหมุนเลย หมุนเลยน้อย ถ้ากัดเลยก็ขาดเลย <laughs> ถ้าเป็นกระพงขาวกัดนี่ขาดเลย เลี้ยวไปนู่นแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวออกนอกไป
อะไรวะ หมายที่3ครับหมายที่4หมายที่4แล้ว นี่น้องๆตีเหยื่อสด ผมก็เหยื่อปลอมเหมือนเดิมเดี๋ยวถ้าเหยื่อสดกินแล้วค่อยเปลี่ยนนี่หมายที่4แล้วนะครับ เอาลืม gripper เหยื่อสดแข่งกับเหยื่อปลอมเอาอะไรจะกิน <laughs> เอาสิ ถ้ามีปลาก็โดนถ้าไม่มีปลาก็แห้ว เป็นธรรมดา ลืมเอา gripper มาครับ เดี๋ยวค่อยลากขึ้นตาลิ่งเอา นั่น พูดปลอบใจตัวเองไว้ก่อนครับ น้ำใสดีเว้ย ยุงกัด เหยื่อสดก็โคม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 เราเหยื่อปลอมก็เอาแล้วกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วครับนี่กัดแล้ว กัดแล้ว สากครับกัดแล้วไม่มี gripper กัดแล้วสากครับบอกแล้วเดี๋ยวค่อยลากขึ้นตะลิงเอา สากสวยเลยครับนี่ นี่ครับสากใสสวยครับตัวนี้ ว่าไปแล้ว gripper ไม่มีนะครับเดี๋ยวให้ดูปลาก่อนตัวใหญ่กว่าคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยโอ้โห gripper ไม่มี gripper อยู่โน่น ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ใช้ได้เลยครับมาไปแล้ว เอาคันนู้นปลากินครับลองมาเอา gripper นั่นแล้วมึงน้อยเอากลับมาสิ เอาน้อยดึงแล้ววัดที่อยู่ไหม อยู่เหรอเอา ผมจะไปเอา gripper ครับ คันนู้นมีปลาครับ ทองแดงแน่เลยว่ะหรือไม่ก็สากเองก็เลย หนักไหม น่าเป็นปลาอะไรอ่ะ
มวยขมงมา
โอ้ยกระมองเฮ้ยไม่ใช่กระพงขาวเหรอมาได้ไงวะ
ฮะ
ลูกกระพงขาวโอ้ยกระพงแดง
แดง
พี่ว่าแล้ว
ว้า
นี่ตัวนี้เป็นกระพงแดงครับ
แดงค่ะ โอ้
โอ้โห
ไหนอะปลา
นั่นนะ
นี่
โอ้
กระพงแดงเลยค่ะกระพง
เห็นไหม
เออ
แดง
กระพงแดง ใช้สวยอยู่ครับ เรามาเอาครีมกับ gripper <laughs> วัดได้เอา อยู่ไหม เอาคนนี้โดนอีกแล้วครับกำลังไปเอาอันนี้อีกของช่องดูดีโดนอีกแล้วครับ อะไรอีกอะกระพงแดงอีกผมว่า ปลาอ้อนเนาะเรือแล้ว ไม่น่าจะเป็นกระพงแดงอะแหละพี่ตีถึงกระชังพอดีไงเมื่อกี้ มุนให้เร็วเดี๋ยวคล้อง งัดขันกันเลย
มาปั่นของผมแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปลาขึ้นมาก่อน เอาปลาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนเอาปลาขึ้นให้ได้
พี่ยังไม่เห็นปลาโอ้กระพงแดงอีกแล้วน้อยตัวใหญ่ด้วย กระพงแดงหมุนไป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 
ผ่านด้วย
หมุนไปหมุนไปไม่ต้องสนใจหมุนไปอย่างเดียว น้อยหมุนตามน้อยหมุนตาม กระพงแดงตัวใหญ่เลยน้อย
ตัวใหญ่ด้วย
เออ
เอาไปนี่เอาไป
เดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุด
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ติดนิดเดียวนะน้อย
อย่ายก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 
ติด อย่ายก ระวังน้อยระวังระวังมันแทงโอ้ ของช่องดูดีกระพงแดงตัวเบลเลอร์เลย เกือบครึ่งกิโลครับตัวนี้ป้าไปแล้ว
กระพงแดงค่ะกระพงแดงแดงค่ะนี่ค่ะ
นี่หันมานี่ ตัวนี้ใหญ่เลยครับ ครึ่งกิโลได้ครับผมผ่าน ในที่สุดเราก็ได้เอาปลาใส่ถุงสักทีครับ <coughs> เขาได้กระพงแดงเราได้ปลาสากป้าไปแล้วถุงหมานผม โอ้ กระพงแดงของช่องดูดีนี่ไซส์เกือบครึ่งกิโลนะครับตัวนั้นครึ่งกิโลได้ครับ ของเราเป็นปลาตัวยาวครับของเขาปลาตัวอ้วน นี่ของเราเป็นปลาสาก นี่ครับสากครับ เอ้าโดนอีกแล้วอะไรวะ ของเรายังไม่ทันได้นั่นเลย
ขาวกระพงแดง
กระพงแดงอีกแล้วใช่ไหม
กระมงไหมอ่ะ
กระมองอะกระพงแดง
มง
ปลาอะไรอะ
มง
อ้าวนู่นกระมองครับ กัดครับผมโดนครับน่าจะเป็นกระมงครับผม โอ้กระมงจริงๆด้วยครับนี่โดนแล้ว กระมงอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็นปลากระมงนะครับนี่ กระมงครับผม พอเขาให้เหยื่อปลาเขาเงียบแล้ว เกือบ6 โมงแล้วครับผมได้2 ตัวครับลูกกระมงกับปลาสากไซส์สวยๆครับกลุ่มนี้เขาเหยื่อสดครับเราเหยื่อปลอม <laughs> เหยื่อสด ได้กระพงแดงไซส์สวยๆไป2 ตัวครับ ไปดูเดี๋ยวให้ดู อ้าวได้อะไรเพิ่มอ่ะกระมงเหรอ
มง
อ๋อกระมงตัวเท่าๆของพี่อะไรเนี่ย นี่ตรงนี้เข้าได้นี่ครับ กระพงแดงครับกระมงครับผม ผ่านครับ โอ้ต่ออีกแล้วเหรอ อะไรวะ ดึงไปเลยดิ เอาแล้ว
อยู่ความย่อ
ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
อ้าว ไม่อยู่ครับดึงไม่อยู่ อ้าวโดนอีกแล้วครับนี่ ไม่มาเหรอ อย่าช้ามากนะเดี๋ยวมันจะพาไปเกี่ยวอ่ะ
แต่ยิ้มอีกแล้วนะ
นี่มาอีกแล้วกระพงแดงมั่ง เดินลงไปหามันดิกระพงแดงแน่เลย
นั่นน่าจะโม
ก็พี่ว่ากระพงแดงมันโฉบมาซ้ายนี่แล้วนี่
พี่ท้ายนะพี่
ฮะ
ถ่ายวิดีโอนะ
ถ่ายอยู่เอาน้อยสายน้องหน่อยวะ
ครับกูใหญ่ก็ไม่รู้
เร็วน้อยเร็วเดี๋ยวมันจะถึงแล้วเร็ว เร็ว
06 092706 ของกูเดี๋ยวกูส่งไปเอง
ปล่อยมันเล่นไปดิ กระพงแดงอะเนี่ยกระพงแดงกระพงแดงเห็นตัวแล้วออกนู่นแล้ว
ปลาอะไร
กระพงแดง โอ้กระมองกระพงแดง
กงแดงกระมงวะกระมงตัวมงใหญ่
โอ้กระมองกระมองใช่สวย โอ้โอ้
อัดไป
กระมองกระมอง กระมอง
โอ้ใส่สวย
ใช่สวยอยู่ อย่าช้านะเดี๋ยวนานๆมันล้าเบ็ดล้าแล้วเดี๋ยวมันจะ นั่นเอาขึ้นได้แล้ว
ตกขึ้นมาเลย
ลากขึ้นตะลิ่งนี่ลากอย่ายกสิลากขึ้นมาลาก
มองจักรจานเหรอ มองอะไรอ่ะ
มองจักจัน
มองจักรจานบู
อ้าวก็มองจักจันตัวสวยเลยครับบ้าไปแล้วนี่ ก็มองจักจันนะครับ
ดูครับดูครับ เยอะดูครับเยอะ
บ้าไปแล้ว เขาได้ ปลากระมงบ้างกะพงแดงบ้างครับกับเหยื่อสดเดี๋ยวก่อนกลับบ้านผมลองสักเหยื่อนะครับนี่ ตอนนี้ จะ6 โมงแล้วครับเดี๋ยวลองเหยื่อสดสักเหยื่อครับผม เหยื่อปลอมเราแพ้เหยื่อสดครับวันนี้
วางเวิร์ดสภาพเงี้ยวุ้นปอดปลา
ขอสักเหยื่อ โอ้ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
ผมไม่คิดเลยเนาะ
มันวิ่งนอกนี่แสดงว่าเนี่ย นี่มันวิ่งนอกนี่
ไม่เมา ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะติดอะไรสักอย่าง
คลองไง
ติดได้มันติดใบไม้มา แต่พี่
นั่นปลากินเอาติดพี่ดีติดพี่ดีมาติดพี่ดีมา
ไม่ใช่
ติดพี่ดีมา
เดี๋ยวความจะไปก่อน
ทำไมกัน
เดี๋ยวติดผม
ไม่พี่อยู่ล่างไม่เป็นไร
ไม่ นี่ดึงมานี่ติดเก่งไม้อยู่
เอาน้อยอะเหรอ ไม่พี่อยู่นอกมัน เอาของเราเอาบ้าง
พี่ดี
อ๋อ เอาเบ็ดไว้ปลาดูพี่เยอะไปที่
นี่ถ้ามันลากพี่คันลงน้ำเลยนะเว้ย <laughs> ผมลองเหยื่อสดไปวะนะครับ6 โมงครับไปดูปลาวันนี้ที่น้องๆเขาได้กันนะครับกับผมด้วยครับนี่ สวยงามเลยครับมีกระมองจักรจันทร์ไทยสวยกระมองตัวเล็กๆปลาสากกระพงแดง2 ตัวครับผมนี่ผ่านเลยครับ
ดีไปตรงไหนวะ มั่วๆใช่ปะ
อ๋อกินเหมือนหมาหลงเลยน้อย กินเหมือนหมาหลงเลยน้อยจับไว้ลองดูเป็นยังไงเดี๋ยวเผื่อไปได้สาก ไม่ใช่มันกลืนแล้วมันจะขาดไง นั่นน่ะ หยองหยองเฮ้ยอยู่ไหมอยู่ใช่ไหม อยู่ไหม
อยู่
ว้าว
โอ้หนักด้วยเว้ย
น่าจะมาลง
พี่ก็ว่ากินเหมือนหมาหลงเลย คราวนี้มันจะพันมั่วหมดน้อยต้องมาฝั่งนี้น้อย มาตรงกลาง อ่อนไหม หมาหลงแล้วเลย
มาลงมาลง
ไม่ใช่หมาหลง
กระมง
ไปข้างไฟ
เอาปะโหตัวใหญ่
โอ้
โอ้กองไฟ
ข้างไฟ
ไม่ใช่มาลง
กินเหมือนหมาหลงอะหยอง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 อยู่
กลางไฟเริ่มมาแล้ว
อัดมาทับหนักเชียว
โอ้ทำไมหนักอย่างนั้นนะ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ ปลาอะไรอ่ะ
อยู่เหรออยู่เหรอ
อยู่
ของกูอามไหมอ่ะ
ไม่ใช่ของพี่อยู่นี่
มุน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  ไม่แต่ของกูอามมา
ปลาครับปลาอะไรไม่รู้ โอ้กะพงแดง
กระพงแดง
กะพงแดงครับผม เรียบร้อยก่อนกลับบ้านนะครับเดี๋ยวขอ gripper หน่อยเนาะกะพงแดงได้สวยเลยครับมาไปแล้ว gripper อยู่แก่ปลาวัน ก่อนกลับบ้านนะผมกะพงแดงครับ ตัวใหญ่เลยเนาะ ปิดคลิปได้นู่นปิดทิ้งพุ่มั่วมาเลยอ่ะ
ประจำเลยไหนใส่เองติด
เดี๋ยวต้องปลดเบ็ดก่อนไม่งั้นพันกันกลมหมด
โอ้ตัวใหญ่เลย
ต้องวัดว่า อุ้ยความนะระวังนะบนตัวแกบเลย
นี่กะพงแดงครับผมตัวนี้ครึ่งกิโล 6-7 ขีดได้ครับปลดกิ๊บทีหน่อยปลดกิ๊บพี่นี่
นี่ออกเลย
ปลดกิ๊บเลยเนาะ ไม่ปลดกิ๊บก่อน
ได้เลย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 
โอเคปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปนะ
อยากได้กระพงแดงตัวใหญ่
ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ
ปล่อ้ยเลย
ได้อีกแล้ว
ว้าว
เฉย
เฮ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยโอ้ยปลาแปลกๆเท่านั้นบ่เฮ้ย
<laughs> เฉยครับมาแล้วก่อนกลับบ้านพอแล้ววันนี้
ของผมด้วยคิดว่าของผมติดเหมือนกัน รู้แล้วก็ติดของกูอามา
กะพงแดงผมครับตัวนี้ประมาณ7 ขีดนะครับผ่านเลยครับผมนี่แล้วก็ปลารวมวันนี้ครับนี่
เอา
เอากินอยู่ไหมน้อย ทิ้งอีกแล้วทิ้งอีกคนแล้ว อยู่ไหม
ไม่อยู่กว่ามาเยอะ
อยู่ดิ
ไม่อยู่
อยู่
เหรอ
อยู่ อยู่
ได้ลุ้นได้ลุ้น
นั่นไงไก่
อะไรอ่ะ
ไอ้ลูก
ห้องปลา
ข้างปาน
ถึงนักอย่างนั้นน่ะ
ผมได้ทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมนะครับนี่ของน้องๆเขาของช่องดูดี Channel ได้กะพงแดงไซส์สวยครับแล้วก็มีกระมองจักจั่นนี่ ครับแล้วก็ปลาสากกะพงแดงตัวเล็กๆนี่แล้วของผมได้กะพงแดงใหญ่มาตัวนึงครับนี่ ครับผม นี่ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ